วันนี้เราจะมา รีวิว ViewPad สิบ เอส Powered by MediaTek สอง ขนาดของเครื่อง ประมาณนี้กับของกระดาษ เอ สี่ คือเล็กกว่า เอ สี่ นิดนึง อ่า เล็กกว่า เอ สี่ นิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ขอบอีกนิดนึง น้ำหนักของตัวเครื่องค่อนข้างหนักประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ กรัม เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม อันนี้เป็นของแถมมา ซึ่งถ้าซื้อตอนนี้ก็คงไม่มีแถมแล้ว มันตั้งได้ อ่าไปอย่างนี้ได้ แหมความเจ๋งของมัน อันนี้เรามาดูข้อมูลภายในบ้างเป็นยังไงบ้าง อ่าไหนเห็นชัดไหม
อืม
อ่า นี่ก็จะมาดูว่าใช้งานไง คือเป็นระบบทัชสกรีน ปลดล็อกอย่างนี้ รอแป๊บนึง อ่า มาแล้ว ซึ่งหน้าจอสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะเร็ว ติดนิ้วตลอด เห็นไหม แล้วก็กดแอปพลิเคชันได้ ค่อนข้างเร็ว เร็วมาก
เก่ง
แล้วก็จะมาดูที่ฟังก์ชัน
กล้อง
กล้อง กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นกล้อง กล้องหน้า กล้องหน้ากล้องเดียวกับมือถือ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง อ่าอย่างเช่นเป็น อันนี้เลยเป็น dictionary ในนี้สามารถ search ได้ และสามารถเลือกภาษาได้ว่าจะเอาไทยเป็นอังกฤษหรืออังกฤษเป็นไทย เลือกได้ปรับได้ตามใจชอบ แค่นี้เอง เราก็สามารถไม่ได้ ก็จะมีคำแปลมาให้อะไรอย่างนี้
ถ้าจะเข้า Word
แล้วก็ เป็นคราวนี้จะเป็น Word Microsoft Word หรือ Microsoft Office ต่างๆ อ่า อะไรวะ นี่ นี่ก็ต้องนี่ก่อนไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็วิธีการเปิดก็จะมี อ่า อันนี้อย่างเป็นไฟล์ PowerPoint ก็สามารถเปิดได้ใช้งานได้รวดเร็ว เปลี่ยนหน้าจอเหมือนเดิม แล้วก็ คือถือมือเดียวแล้วมันหนักกับปะ แล้วก็จะมี อ่า อีบุ๊ก อีบุ๊กก็คือการอ่านหนังสือผ่าน ผ่าน เอ่อ ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ต นี่มีหนังสือให้เลือก แต่เราต้องโหลดมาเพิ่ม อย่างเช่นจะอ่านเรื่องนี้ มันกลับหน้าจอได้นะ ถ้าขยับไปอีกทางหนึ่ง ขยับนิดนึงปุ๊บ มันก็จะกลับเป็นหน้านี้ เป็นอีกด้านหนึ่ง เป็นอีกมุมหนึ่ง สวยดี แล้วก็เกม เกมค่อนข้างเล่นได้หลากหลาย ดูความสวย ความงามของเกม เล่นในเวลาว่างเวลาเบื่อๆทุกวัน
วัน
นี่ยังใช้ทัชสกรีนได้เหมือนเดิม อืม ต่อไปเป็นอะไร เป็นเว็บไซต์เข้าเว็บ อันนี้ไม่มี Wi-Fi อ่ะลองเข้าดูก่อน ก็เร็วเหมือนกัน เร็วเหมือนเดิม นี่สามารถเลือกดูได้ นี่คือการเข้าเว็บ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีความสามารถที่แบบว่าสามารถซูมเข้าซูมออกได้ อย่างเช่นเนี่ย ตอนนี้เบสกำลังจะดูรูป ดูรูป อันนี้เป็นรูปที่โน้ตมาของข้อสอบ อ่ะเอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ด้านนี้นะ มันสามารถซูมได้โดยแค่แบบขยายนิ้วอ่ะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็เอาออกมา ขยายออก ขยายเข้า ขยายออก เปลี่ยนรูป ขยายเข้า ขยายออก ได้ทุกจุดอ่ะ เจ๋งดี แล้วก็จะเป็น มีอะไรอ่ะ Facebook อ่ะ มีมันจะมีแบบโหลดแอปเพิ่มอ่ะ เป็น Market อ่ะ คือต้องต่ออินเทอร์เน็ตเข้ามาก่อน มันถึงจะมีคำว่า Market ขึ้นมา ก็สามารถโหลด โหลดแอป แอปเพิ่มได้หรือเกมเพิ่มได้ อันนี้ก็จะมีเป็นปฏิทิน อ่า ปฏิทิน อันนี้ค่อนข้างจะใช้สะดวกสำหรับการทำงาน แล้วก็ถือแบบถือมือเดียวมันหนักนะป๊า ค่อนข้างหนักเลย มีนี่เหมือนกัน เป็นคิดเลข มีการบันทึกเสียง ดูหนังได้นะ ดูหนังได้ แต่เบสไม่ได้เอาไฟล์หนังลงเลย มีอะไร มีโน้ต นี่ มีโน้ต นี่ มีโน้ต สวยดี ก็บันทึกรูปได้ บันทึกรูป นี่ รูปแฟนใหม่ สวยมากอะสวยไม่ไหวแล้วอะซูมได้ด้วย อ่า เห็นไหม เห็นยันรูขุมขนอะอย่าให้แม่ดูนะเดี๋ยวโดนด่า <laughs> แล้วก็เห็นถึงความแก่ได้นะครับ สามารถซูมถึงความแก่ แล้วก็ริ้วรอยตีนกาตรงนี้นะฮะ ตีนกาตรงนี้ฮะ แล้วก็
นิสัยไม่ดี
ดูวิดีโอได้ ดูวิดีโอได้ แล้วแต่ต้องเป็นไฟล์ที่มัน support support แปลว่าสนับสนุนนะครับ แล้วก็เป็นอ่านเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้ พี ดี เอฟ ก็คือเป็นไฟล์ที่แบบว่าค่อนข้างใหญ่หน่อย พี ดี เอฟ อ่ะมันจะเป็นไฟล์แดงๆแต่นี้เบคเครื่องเบคก็ไม่มีเหมือนกันไม่ค่อยได้อ่านอะไร แล้วก็สามารถโหลดเกมโหลดอะไรมาลงได้เพิ่มได้แต่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ค่อนข้างแรง อะไรนะเปิดเพลงได้ เพลงได้ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะแถมเมมมาประมาณสิบหกกิกะไบต์สำหรับเมมข้างนอกนะเมมข้างในมันแค่สามร้อยเมก Turn on Wi-Fi ได้บลูทูธก็ได้ บลูทูธก็ได้ แล้วก็การทำงานค่อนข้างจะสะดวก แต่มันติดที่ว่าจอค่อนข้างใหญ่เอ้ยน้ำหนักมันค่อนค่อนข้างหนัก จะสามารถแบบ touch screen ได้เร็วอย่างเงี้ย เร็วแล้วก็เปลี่ยนวอลเปเปอร์ได้หรือป้าจะโน้ตอะไรไว้เงี้ยก็ใส่ไว้ตรงหน้าจอก็ได้ ซึ่งมันดีก็มีกล้องด้วยแต่เป็นกล้องที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันคล้ายๆกล้องหน้ามือถือมันจะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัด
อืมเบส
<laughs> รอไหมนี่ รอปะเออ มี Facebook Facebook ก็ ถ้าจะโหลดแอปเพิ่มอ่ะมันก็จะต้องมีวิธีไงป้ายังไม่ได้เคยใช้ป้าก็ต้องศึกษาก่อนหรือจะให้เบสลงให้ก็ได้ ก็ส่งมาหรืออะไรต่าง อย่างแอปที่โหลดมาอย่างเงี้ยเป็นกีตาร์ เป็นกีตาร์บนอันนี้ ค่อนข้างจะดี ไหลลื่น แค่นี้เองขนาดก็โอเค เหมาะสมกับราคาไหมก็เหมาะสมดีแล้วก็ เกมค่อนข้างเยอะโปรแกรมก็ค่อนข้างเยอะ การใช้งาน Word ก็โอเคเพราะเขาแถมมาให้ในเครื่องอยู่แล้ว เข้าเว็บก็เร็วโอเคต่ออินเทอร์เน็ตเร็วง่ายอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้อ่าน อีบุ๊ก ก็ได้เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะก็ได้ เป็นอ่า อะไรวะ Dictionary เคลื่อนที่
เยอะไปละ
อืม
พอแล้ว
ครับ
เร็วหันมาหวัดดีป้าก่อน
อ่า
ด้วยความบานและความอ้วน
ผู้ความบางและความอ้วน
ของเบต้า
เบต้าไปเล่นเกม
จบการรายงานเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ